กวงเส็ง บาย ดีโน่
สวัสดีครับผมอยู่กับผมเช่นเคยโน่กวงเสงนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับเจ้านี่เลยครับ Toyota Vios ตัว 1.5J คันนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ เกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียว ผมบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมโรงงานไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสนนราคาอยู่ที่ 338,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมไปเลยครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาพาไปชมด้านหน้ากันนะครับผมบอกเลยว่าด้านหน้าเนี่ย ได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ชุดไฟเป็นแบบ multi-reflector นะฮะ ส่วนกันชนหน้าผมบอกเลยว่าเดิมโรงงาน คันนี้นะครับคันนี้ขายพร้อมป้ายทะเบียนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมกับด้านข้างรถกันนะครับผมไปกันเลยครับ อันนี้จะเป็น body ของตัวรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมโรงงานไม่มีการทำไม่มีการเก็บคันนี้ ได้แม็ก ขอบ15นะครับผมด้ามจับ ประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วในส่วนต่อไปผมจะพาไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยครับตามมาเลยครับ และนี่ครับผมเป็นที่เก็บสัมภาระ ด้านหลังรถนะครับผมบอกเลยว่าสามารถจุกระเป๋าเดินทางได้1ใบใหญ่ๆเหมาะสำหรับการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด คันนี้รับประกันได้เลยนะครับไม่มีการแกะฝากระโปรงท้ายนะครับน็อตไม่ขยับเลย คันนี้ไม่มีการแกะทำสีใดทั้งสิ้นนะครับผมสภาพยังเดิมๆ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูกับ ด้านในกันไปกันเลยครับ ด้านในคันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ซอกในเดิมนะครับผม น็อตไม่มีการขยับนะครับไม่เคยมีการแกะทำสี แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยครับ ไป และนี่เป็นภายในห้องเครื่องของเจ้า Toyota Vios 1.5 คันนี้นะครับคันนี้เป็นขนาดเครื่อง 1.5 ลิตรผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ดูแลรักษาง่ายครับผมอู่ไหนก็ซ่อมได้อะไหล่หาง่าย ตอบโจทย์สำหรับว่าคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวันจริงๆหรือว่าเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคน คันนี้ผมแนะนำคันนี้เลยครับ เจ้า Toyota Vios คันนี้ แล้วยังไงผมขออนุญาตย้ำราคากับเจ้าคันนี้อีกสักรอบแล้วกันคันนี้นะครับสนนราคาอยู่เพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้าคันนี้คันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมขึ้นอยู่กับเอกสารของลูกค้านะครับ คันนี้ผ่อนได้สูงสุด84งวด หากท่านใดสนใจสามารถ inbox มาถามได้ในทางเพจหรือว่า LINE ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าคุณออกรถกับเรานะครับผมสิ่งที่คุณจะได้รับเลยคือ 1. น้ำมันเต็มถังนะครับ 2. เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3. บริการหลังการขาย3เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรฟรี แล้วก็บริการรถลากรถสไลด์ ตลอด 24 ชั่วโมงนาน 1 ปี ทั่วประเทศไทยเลยครับผม ฟรี แล้วก่อนส่งมอบรถนะครับ ทางเราจะตรวจเช็คสภาพรถให้ทุกจุด ก่อนส่งมอบแน่นอนครับผม ยังไงก่อนจากกันวันนี้ ผมรบกวน ฝากช่องด้วยนะครับผมช่อง Dino Used Car นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์แล้วสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาดูตัวรถจริงๆเลยสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่ง location ให้และยังไงเรากลับมาพบกันใหม่นะครับวันศุกร์ 2 ทุ่มตรง ผมจะมีรถคันไหนมานำเสนอกันอย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะ โน่กวงเสงผมต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ